วันนี้ฮะ มีของเล่นใหม่ สำหรับหน้าฝนเป็นเครื่องวัดความชื้น ปกติเนี่ยหน้าฝนเนี่ยเวลาเราจะต้องทาสีนะครับเราก็จะต้อง อ่านตัวคุณสมบัติวิธีการใช้งานของสีแต่ละประเภทก่อนเนาะเขาก็จะมีเลขตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าความชื้นสัมผัสนะครับความชื้นสัมผัสคืออะไรมันก็คือ ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าปูนเปียกก็จะมีความชื้นสัมผัสเยอะเอาอย่างนี้ง่ายดีถ้าปูนแห้งก็ความชื้นสัมผัสน้อยนะครับซึ่ง แต่ละสีเนี่ย สีแต่ละยี่ห้อแต่ละชนิดของเขาเนี่ยรุ่นย่อยของเขาเนี่ยมันก็จะมี ความต้องการความชื้นสัมผัสเนี่ยแตกต่างกัน ยกตัวอย่าง สีของ TOA เนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้ดู 7 in 1 plus รุ่นเนี้ยผมจำชื่อแน่นอนไม่ได้นะครับเขาระบุเอาไว้ที่ ความชื้นสัมผัส 14% นะครับ ความชื้นสัมผัสนี่คือยิ่งแห้งมันก็ ยิ่งน้อยมันก็จะยิ่งแห้งนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นตัวพื้น epoxy แบบที่ซีเรียสมากเรื่องความสัมพันธ์ความ ซีเรียสมากเรื่องความชื้นสัมผัสต้องต่ำๆเนี่ยบางทีเขาก็ไป require ถึง 12% นะครับซึ่งมันก็จะแห้งมากเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำเนี่ยบางทีทาสีถ้าบ้านๆเราก็กะด้วยสายตาเนะมันก็ง่ายดีก็คือแห้งๆหมาดๆนะครับ แต่บางทีมันก็อยากได้ชัวร์ๆเนาะ ไม่ใช่ว่าทาไปแล้วยิ่งเป็นสีอะคริลิกแบบเนี้ย พอทาเสร็จแล้วมันจะระเหยออกน้ำที่มันอยู่ข้างในเนี่ยคราวนี้มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนแผลโดนน้ำเหมือนแผลพองๆอ่ะเนาะเหมือนคนโดนน้ำร้อนแล้วแผลผุพองอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่สวยนะแล้วบางทีมันก็แก้กันยากนะครับพวกนี้ โดยเฉพาะยิ่งสีอีพ็อกซี่เนี่ยคือพอทาเข้าไปเสร็จแล้วที่พื้นเนาะ มันแทบจะ ไม่ปล่อยให้น้ำผ่านนะครับคราวนี้พอน้ำมันจะระเหยจากข้างล่างขึ้นมามันก็ระเหยขึ้นมาไม่ได้สีมันก็จะหลุดล่อนจะพองได้นะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมเลยหาเครื่องมือ เอามาพูดคุยกันวันนี้เนาะก็จะเป็นเครื่องง่ายๆนะครับปกติมันก็จะเป็นเครื่องวัดความชื้นหน้าตาแบบนี้ ปกติเนี่ย ที่ตัวที่เขา เล่นกันแบบเป็นกึ่งทางการนิดนึงนะเขาเรียกว่า Protimeter นะครับ หรือ Prolimeter อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูซึ่งตัวนี้ราคามันค่อนข้างสูงนะประมาณ 5-6-7 พันบาทแต่ผมคิดว่าเฮ้ยผมอยากเอามา เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งเพื่อช่วยในการวัด ให้มันละเอียดกว่าการใช้สายตาแล้วกัน ก็เลยเอาเครื่องนี้มา ตัวนี้ถูกนะครับ จำไม่ได้ละ น่าจะประมาณสัก 2,000 กว่าบาท หรือพันปลายๆอะไรประมาณนี้ครับ เป็นของ General นะครับ The Moisture Seeker เนาะ มันก็ ผลิตที่จีนนะครับ แต่ว่าเป็นของ General Tools น่าจะ USA หรือแคนาดาประมาณนี้นะครับ วิธีใช้ก็ค่อนข้างง่าย นี่ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ถ้าจะไป search หาก็ลอง search ดู ผมจำชื่อร้านไม่ได้ด้วยซ้ำซื้อมา2 เดือนแล้วตั้งแต่ก่อนฝนตกอ่ะ ช่วงนี้ฝนมันตกใช่ไหมก็เลยหยิบมาใช้ พอใส่ถ่านไปหัวมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็จะมีเลขเห็นไหม จะมีเลขบอกด้าน low นะครับ ด้าน low นี้ตั้งแต่15ผมว่าด้าน low นี่ก็โอเคแล้วว่าเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็ด้าน high ด้าน high นี่ก็อย่าเพิ่งทาเนี่ย ถ้ามันขึ้นมาเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะครับ คราวนี้ลองเปิดเครื่องก่อน ผมเปิดที่ low เนาะ หรือว่าต้องเปิดที่ high ไม่รู้ไม่แน่ใจ แล้วมันจะมี calibrate เป็นโลหะอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ฝาของเขา เราก็จิ้มเข้าไป มันจะต้องได้10ผิด มันจะต้องได้21นะ แสดงว่าต้องอยู่ด้าน high นี่นะ หรือเห็นไหม มันจะต้องได้21นะครับ อยู่ด้าน high วิธีใช้มันก็คือจะเห็นว่าไฟเป็นด้าน high ใช่ป่ะ ถ้าไฟตัวเนี้ยมันอยู่ต่ำสุดแสดงว่ามันอาจจะมา low ก็ได้ เราก็ต้องปรับมา low เช่นเดียวกัน ถ้ามันอยู่ต่ำสุดมันจะมา low ก็ได้ เราก็ต้องปรับมา low เช่นเดียวกันถ้าไฟมันมาถึง15ละ จริงๆ แสดงว่ามันอาจจะไป16 17 18ก็ได้ เราก็ต้องปรับมา high แล้วก็ลองใช้กันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะ ลอง ไปดูกำแพงข้างนอกนะ กำแพงข้างนอก เอากำแพงข้างในก่อนแล้วกัน ข้างหลังผมเนี่ย ดูว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ ผมว่า low อ่ะ เพราะว่ามันแห้งนะ อยู่ข้างใน ไปลองดูกัน อันนี้น่าจะแห้งนะครับ เดี๋ยวลองดูเนาะ โอ้ย อันนี้ยังสูงอยู่เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าโล15แสดงว่ามันก็ต้องเยอะเยอะกว่า15นะครับ อาจจะเป็นเพราะฝนตกเมื่อวานเนี่ย อันตรายนะ มองดูดิ เห็นว่ามันแห้งอยู่เลยนะครับ แต่มันก็ยังมีความชื้นสูงอยู่นะ อยู่ที่16ของ TOA ต้องการ14ใช่ไหมรุ่นนั้นนะที่ผมเอาเป็นตัวอย่างต้องการ14อันนี้อยู่ที่16ก็อาจจะต้องรออีกวัน2วันนะครับ ถ้าจะเอาเป๊ะนะ แต่สำหรับผมขนาดนี้ผมว่า ก็โอเคละ โอเคพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูข้างนอกกัน ข้างนอกนี่ผมปรับไฮรอไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่า เห็นปะ มันค่อนข้างชื้นนะครับ ลองดู 27เห็นไหม โอ้ย35เลยอ่ะ คือสูงสุดเลยนะครับจะเห็นเลยนะว่ามันแบบ ว่ามันเปียกๆเดี๋ยวเราลองมาฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งนี้ชื้นๆนะกำแพงตัวเดียวกับเมื่อกี้นะแต่ว่าอยู่ข้างนอก ลองดูนะ มาอยู่ที่27นะครับ ก็ ค่อนข้างเชื่อถือได้นะครับค่อนข้างเชื่อถือได้ อ่ะอย่างอันเนี้ยจะเห็นจะชัดเลยนะว่าเปียกกับแห้งเดี๋ยวผมลองเปียกให้ดูก่อน เปียกนี่ทะลุเลยนะครับ เห็นไหม35เลยเดี๋ยวมาลองแห้ง อ๋อ แห้งมันอันนี้ไฮนะครับมันไปอยู่ที่เท่าไหร่16เนาะแสดงว่าเดี๋ยวผมปรับมาโล อยู่ที่15นะครับก็ใกล้เคียงกับแผงด้านใน ประมาณนั้นก็ มีติดเอาไว้สำหรับ เจ้าของบ้านคงไม่ต้องนะแต่ถ้าเป็นผู้รับเหมาเนี่ยผมว่ามีติดเอาไว้ก็ดีนะครับ เวลาช่างเนี่ยทาสีก็ให้ช่างจิ้มนิดนึง นะครับ ไม่งั้นนี่ผมเคยเห็นนะฝนตกพรำๆเลยอ่ะช่างยังทาสีกันอยู่เลยนะครับ ถามว่ามันติดไหมมันติดนะครับ ผมบอกเลยว่ามันติด แต่ว่าอายุการใช้งานมันอาจจะไม่ได้ตามที่เขาดีไซน์เอาไว้นะครับไม่ได้ตามที่โรงงานเขากำหนดเอาไว้ ทาไปส่งงานให้ลูกค้าไปได้จริงได้เงินจริงแต่ลูกค้าก็ได้ของที่ อายุ ในการใช้งานเนี่ยมันต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะครับก็ประมาณนี้มีความสุขกับการก่อสร้างครับเราพบกัน